สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สะพานสร้อยทองคำนะครับ แถวแสมสารเลย สะพานนี้ถูกปิดไปพักหนึ่ง ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ มีนานานักตกปลา มาตกปลากันหลายกลุ่มอยู่ครับ นี่ครับสะพานเปิดก็คนก็ จะมากันเยอะหน่อย สะพานปิดตัวไปนานครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ เป็นการตกปลาแบบชิงหลิว ได้เยอะไหมครับ
ได้ 4-5 ตัว
<laughs> อ๋อ ได้ปลาอะไรบ้างครับ
เนี่ยดูได้เลย ได้
ขอดูหน่อยนะครับ โอ
ดูได้
้ ป้าเขาได้ปลากันแล้วครับ มีนาน้ามาตกปลากันหลายกลุ่มเลยครับ ส่วนใหญ่ที่นี่จะตกเป็นแบบแนวชิงหลิวนะครับ เป็นแนวอ่อยเหยื่อตก นะครับ มีนาน้ามาตกปลากันหลายกลุ่มเลย นี่นะครับเราเดินมาอยู่ตรงหัวสะพานสร้อยทองคำละ มีชมรมชิงหลิวนะครับตกปลาแบบเหยื่ออ่อยกันเยอะมาก นี่นะฮะ นะได้ปลาละ ดูครับว่าได้ปลา นี่ครับโห ข้างปานตัวโตเลยครับ ข้างปานตัวสวยเลยครับตัวนี้ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ
มันยอมทิ้งบุหรี่เลย
นี่ ตัวเบลเลอร์เลยครับข้างปานตัวนี้ ไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หัวสะพานละหัวสะพานสร้อยทองคำเลย มีน้าๆมาตกปลากันหลายกลุ่มเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตกแนวชิงหลิวเหยื่ออ่อยกันนะครับ มากันหลายกลุ่มเลย นี่ครับ
นี่ปลาอะไรอ่ะ เอาไปเลี้ยง ตาหวาน ตาหวาน
ไอตาหวานครับใส่โต้ครับสวยครับตัวนี้ นี่ครับตาหวาน นี่ครับ ชิงหลิว เป็นชมรมชิงหลิวเลย
ถ่ายรูปตรงไหนเนี่ย
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สะพานป้าตู่โฮมสเตย์นะครับ วันนี้มีนักตกปลามาหลายกลุ่มเลยครับ ค่อนข้างเยอะเลย เป็นวันหยุดครับ นักตกปลาจะเยอะหน่อย ก็มีการตกหลายแบบหลายสไตล์ครับ หลายแนวเลย ส่วนใหญ่ก็เป็นมาเป็นการพักผ่อนครับ มีการตกแบบหลายแบบเลยครับ เยอะเลย นี่ครับตับเต่าตัวสวยเลยครับ ได้เยอะยังครับ
ได้ สองตัวประมาณ
<laughs> โอ้โหเพิ่งมาใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อ
เพิ่งมากันครับ
กำลังจะถามเลยว่าได้กี่ตัวแล้ว <laughs>
เพิ่งมาครับ
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของสะพานไม้ละ เป็นปลายสะพานเลย
เล็ก ใหญ่ ใหญ่
มีน้ามาหลายกลุ่มครับ ตกกันแบบหลายแบบ แต่ปลายสะพานส่วนใหญ่จะเป็นตกแบบงานอาจินะครับ เป็น drop shot กับแคโรก็ส่วนใหญ่ ได้ไหมครับน้า <laughs> นี่จะเป็นแนว micro jig นะครับ jig เล็กๆได้ไหมครับ
ไม่เลยครับ
<laughs>
นี้มันยังไงก็ไม่รู้ครับ
ครับ น้ำมันแปลกๆไงไม่รู้ครับ ปลาไม่ค่อยกัดเลย
ไปสะพานนู้นมาไหมครับ
ครับ แวะมาเมื่อกี้นี่เองครับ
เป็นเหมือนกัน
ก็ไม่ค่อยกินนะครับ แต่คนตกอ่อยกันเยอะ ไม่ค่อยมีคนตีเหยื่อปลอมเท่าไหร่เลย
น่าจะไป
ฮะ คนเยอะอยู่ครับ แต่จะเป็นแนวชิงหลิวอะครับ ตกอ่อย
น่าจะลองไปนู่น
ครับ เขาตกแนวอะ เขาเพิ่งเปิดเมื่อวันที่1นี่เองครับ คนก็พอมีอยู่ เอากลับแล้วเหรอครับเนี่ย
ไปอะไรนะสะพาน
ไปต่อไหนครับเนี่ย อ๋อ
ลุงกลับมาลุง
ไปต่อสะพานนู้นกันเยอะเลย
ลุงกลับมา
<laughs> นี่ครับ
เปิดคันได้ตัวรวย
นี่ครับเป็นน้าที่เราเจอกันที่ทุ่งโป่งบ่อยมากนะครับ นี่เราก็หาหมายที่จะตกกัน อันนี้ก็เป็นปลายสะพานประตูโฮมสเตย์นะครับ ปลายสะพานนี้ก็จะเป็นการตก แนวเหยื่อปลอม หัวจิก drop shot แคโร ช่วงนี้เรือจะน้อยหน่อยนะครับ พายุกำลังจะเข้า แต่หลังวันนี้เรือน่าจะเข้ากันมาหมดแล้ว พายุน่าจะมาพรุ่งนี้ละ เรือน่าจะเข้ามาเต็มเลย มาหลบลม ช่วงนี้เรือออกไปก่อนพายุมา สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับ ตรงนี้จะมีงานก่อสร้างนะครับ ตรงนี้จะเป็น ที่สำหรับ จัดการเรือเฟอร์รี่ ที่จะวิ่ง จากฝั่งชลบุรีสัตหีบ ไปภาคใต้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะใกล้เสร็จละ ตรงนี้เป็นท่าเรือเลย ตรงนี้จะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ แล้วตรงนี้จะเป็นท่าเรือจุกเสม็ด เป็นหมายตกปลาอีกหมายนึงครับ แต่ตอนนี้มีงานก่อสร้างอยู่ เยอะเลย ทีนี้น่าจะตกปลาไม่ได้แล้ว ที่ตกปลาจะเหลือน้อยแล้ว สวัสดีครับ ได้ปลาไหมครับ ได้ปลาอะไรบ้างครับ
เพิ่งมา
อ๋อ ได้ปลาเล็ก โอเคครับ ที่ตกปลาเหลือน้อยละ เหลือแค่นี้เอง
ช่องไหนพี่เนี่ย
<laughs> ช่องจอห์นเลิฟครับ
เอ๊ะผมดูบ่อยอยู่นะ
ไป
<laughs>
ที่ไปไอ้ป้าตุ่มไอ้ป้าตู่
ใช่ ป้าตู่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ผมจะไปสัตหีบบ่อย สัตหีบปลาเข้า
อ๋อ
เขาว่าสะพานปลาสัตหีบอยู่ตรงไหน
เนี่ยครับ ท่าเรือจุกเสม็ดก็ มีงานก่อสร้างนะครับ เตรียมรองรับงานการขนส่งของท่าเรือเฟอร์รี่ ที่จะวิ่งจากสัตหีบชลบุรีไปภาคใต้นะครับ เอาจากภาคใต้ขึ้นมา เป็นการก่อสร้างที่รองรับขนาดใหญ่นะโครงการนี้ใหญ่เลยครับ ท่าเรือจุกเสม็ด ที่ตกปลาเราจะน้อยแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยมีแล้ว เหลือที่น้อยเลย แต่กลายเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ไปละ โครงการนี้น่าจะก่อสร้างอีกพักหนึ่งครับถึงจะเสร็จ แต่ตรงท่าเรือนี่เสร็จแล้วครับตรงนั้นจะเป็นเรือรับรอง จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปละ นะครับตรงนี้เป็นท่าเรือนะครับ เป็นท่าเรือเฟอร์รี่เลย อาคารนี้ก็ใกล้เสร็จละ ที่ตกปลาก็น้อยครับมีน้ามาตกปลาอยู่ชุดหนึ่ง ก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ปลาไม่ค่อยเข้าเลย นี่นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของ ท่าเรือนะครับ ของท่าเรือ นี่จะเป็นส่วนของอาคาร รับรอง เรือซิมิลันจอดอยู่นะครับ เรือหลวงจักรีก็จอดอยู่ด้านหน้าเลย ครับเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ รองรับเรือขนาดใหญ่เลยครับ